สวัสดีครับผมนิรันดร์ TMC ครับ วันนี้วันที่ 10 เมษายนนะครับ เราเดินทางไปติดตั้งตัว PC-01 ที่นางแดดเหนือจังหวัดชัยภูมินะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ไปลง พวกโครงสร้างไว้แล้วนะครับ วันนี้ เราจะไปติดตั้งระบบ แล้วก็เอาให้จบที่ test run เลยนะครับ เอาให้มัน run ได้จริงๆเลยนะครับทีมงานวันนี้ไปนี่ครับคนขับช่างหนูครับ นี่ช่างพัน TMC ครับ แล้วก็ลูกช่างหนูอีกคน ไปแบบอบอุ่นครับ ก็ไปทำงานด้วย แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลด้วยเนาะ ก็ถือว่าได้พักผ่อนด้วยนะปลายทางคือ นางแดดเหนือจังหวัดชัยภูมิครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับ ระหว่างทางมีอะไรอัปเดต เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูครับผม ไม่ไปทางสระบุรีนะครับ เราจะเลี่ยงมาทางนิคมเหมราช เพราะว่ารถมันติดนะครับ ช่วงนี้ คนกลับบ้านสงกรานต์กัน ยาวเลยครับช่วงนี้แผนทิศ จะเห็นตอหม้อตรงนี้นะครับ เป็นเส้น6นะเส้นใหม่ เส้นเลขหมายเลข6นั่นเองครับ นะครับ ปลายปีนี้น่าจะเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นประตูน้ำพระเอกาทศรถครับไปทางขวาอำเภอหินกอง เดินทางช่วงสงกรานต์ต้องทำใจครับ ไปเรื่อยๆ เส้น21เขตพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ด้านซ้ายนี่ ยาวประมาณหลายกิโลเลยนะจะเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับนี่เจ้าถิ่นนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปทางขวา2012 และตอนนี้เราก็จะเริ่ม ติดตั้งตัวโครงสร้างแล้วนะครับ อย่างแรกก่อนก็คือจะเอาสายพาน ขึ้นไปพาด ไว้บนโครงสร้างแผ่นเดิมก่อนนะครับ สายพานก็จะอยู่ตรง center ของตัว ตอม่อถัง hopper พอดีนะครับผม จากนั้นก็จะยก ตัวสกรูปูนนะครับพาดไว้ ถัดจากนั้นก็ ค่อย ขยับรถเข้าไปใกล้ๆถัง hopper แล้วก็ ยกถัง hopper วางที่ตอม่อครับผม นะครับ เดี๋ยวจะวาง สายพาน ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตรงท้ายเราก็จะมีเชือกรัด ไว้นะครับ ไว้บังคับทิศทางตอนที่สายพานมันยกสูงนะครับ ไม่งั้นมันจะหมุนแกว่งไปเรื่อยนะจับยากนะครับ โอเค วางสายพานได้ตำแหน่ง เดิมพอดี ตัวนี้หน้ากว้าง 60 เซนนะครับ แบบตั้ง ครับส่วนนี้จะเป็นท่อนสกรูครับผม8 นิ้ว 8 เมตรนะครับ มาแล้วนะครับ ปลายสกรูก็จะลงที่เดียวกันกับหินทรายนะครับ ลงกรวยนี้นะครับ ชิ้นที่3นะครับ ก็คือยุ้งนะครับ เอามาวางไว้บนตอหม้อที่ทำรอไว้แล้วนะครับตอหม้อตัวนี้สูง1 เมตรนะ ประมาณ1.20 เมตร ช่างตัวนี้ ความจุ ประมาณ 4.5 คิวต่อช่องนะครับ ก็รวมกันก็ 9.5 ถ้า ต่อปีกเพิ่มไปอีกก็จุ 11-12 คิวนั่นนะครับ สามารถขยายปีกได้นะครับ เพื่อให้มันมีความจุ เยอะขึ้นนะครับ ตัวสีเองลูกค้าสามารถระบุได้นะครับ สีไหนถูกโฉลกก็บอกกันได้นะ เดี๋ยวจะทำมาไว้ให้เลยนะครับ ตัวนี้ถังช่าง 1,200 ระบบมอเตอร์ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องใช้ระบบลมนะครับ มอเตอร์อย่างเดียวเลย เสียก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนสายพานแค่นั้นเองครับ ไม่จุกจิกครับ ครับ และตอนนี้ก็กำลังจะติดชุดโหลดปูนนะครับ โหลดปูนจะอยู่ด้านข้าง ตัวนี้ท่อสกรู8 นิ้ว 8 เมตรนะครับ มอเตอร์ 15 kV ก็ประมาณ 14 แรงนะครับ ปูนจะตกตรงนี้ครับ หินทรายก็ตกด้านข้าง ลงจุดเดียวพร้อมกันนะครับผม ของชุดโหลดปูนมันจะมี stand ยืนสำหรับวางปูนถุงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นถัง ที่จะใส่ปูนถุงนะครับ เราจะมี stand อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็วางท่อวางสายพาน วางถังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดินระบบกัน มองจากมุมนี้นะครับจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนของโครงสร้างแผ่น 4x4 นะ 4x4 เมตร สูง 4 เมตรนะครับ อันนี้ตัวโหลดปูนนะครับจะมี stand วางอยู่นะ stand วางสำหรับคนยืนแล้วก็วางพาเลทปูนนะครับเพื่อที่จะฉีดใส่ตัว hopper ตัวนี้นะครับ ตัวถังรับปูนแล้วก็จะมีตัวครอบ กันฟุ้งอีกทีนึงนะครับ ส่วนสายพานครับ 11 เมตรนะครับ หน้ากว้าง 60 เส้น ตั้งแล้วนะครับ ตัวยุ้ง2ช่องนะครับ ถังช่าง 1,200 PC-01 1,200 กิโลครับผมถังช่าง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการเดินระบบแล้วก็ test run กันนะครับ นี่หน้าไซต์งานนางแดดเหนือ วังชมพูหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิครับ